เวลาที่เรามี hardwarewallet สำหรับเก็บ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency พวกนี้เนี่ย ถ้าจะให้คนอื่นโอนมาให้เราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเสียบเจ้าตัวนี้กับคอมพิวเตอร์ตลอดหรือเปล่า วิดีโอนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ศุภกิจกับช่อง Bitcast นะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรักษา Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ของคุณยังไงให้ปลอดภัยนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็มีคนถามเข้ามานะว่า เวลาที่เราลงทุนซื้อ hardwarewallet แบบนี้นะ แล้วถ้าจะต้องให้คนอื่นเนี่ยโอนเข้ามาให้เราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องนั่งรอแล้วเปิดคอมแล้วเสียบไอ้เจ้าตัวนี้ออนไลน์หรือเปล่านะคำตอบคือไม่นะครับ ถ้าใครที่ มีโอกาสได้ดูวิดีโอนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับ เป็นวิดีโอที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ hardwarewallet เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนเห็นภาพว่า ตัว hardwarewallet เนี่ย เวลาที่เราสร้าง กระเป๋าขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ gen seed มาเหมือนกับซอฟต์แวร์นี่แหละ มันก็จะ gen seed ขึ้นมานะ ทีนี้ไอ้ seed ที่เรา gen ขึ้นมาเนี่ย มันจะ gen มาเป็นคู่ pair ของ Public key กับ Private key นะ ซึ่งผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าในวิดีโอที่แล้วเนี่ยที่ผมอธิบายเรื่องของ hardware wallet คืออะไร ที่ว่ามันเก็บ private key เนี่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะ gen สิ่งที่เรียกว่า public key ซึ่งผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับเลขที่บ้าน ซึ่งเลขที่บ้านเนี่ยมันจะต้องเป็น information หรือข้อมูลที่ให้คนทั่วๆไปรู้ได้ และเขาสามารถที่จะส่งจดหมายเนี่ยมาถูกนะครับ มาถูกบ้านนะเพราะฉะนั้นไอตัว กล่องรับจดหมายหน้าบ้านของเราเนี่ยมันเป็นจุดที่เอาไว้รับจดหมายใช่ไหมคำถามคือเวลาที่เราบอกว่าให้ใครส่งจดหมายมาให้เรา เราเคยจะต้องรอไหมว่า เอ่อเราต้องนั่งรอไอ้ไอ้ตัวตู้จดหมายเราไหมเราไม่เคยนะ หลักการของมันเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ตัวระบบเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกล่องหรือตู้นะให้คนเนี่ยที่จะส่งเนี่ยเขาเอามาหย่อนใส่ เราจะไขเมื่อไหร่เราค่อยใช้เจ้าตัว hardware wallet ตัวนี้ที่จะไปไขเพื่อเอาไปใช้เอาไปส่งต่อหรืออะไรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการสร้างไอตัว seed ที่เรา gen ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างกล่องสำหรับรับไอตัว Bitcoin หรือ Cryptocurrency ที่เราโอนเข้ามา ถ้าเรายังไม่ไม่ใช้มันนะเราไม่จำเป็นจะต้องเสียบมันเลย เราให้เลขที่ที่เราเรียกว่าไอตัว wallet address เนี่ยให้กับคนที่เขาจะส่งมาให้เราเนี่ยได้เลยแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นจะต้องไปใส่ใจอะไรกับมัน เราจะใช้มันเมื่อไหร่เราค่อยมาไขมันอีกทีเนาะจริงๆแล้วความรู้สึกอันเนี้ยนะผมย้อนกลับไปดูตอนที่ผมเริ่มเข้ามาศึกษาเนี่ยไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้มีโอกาสที่เอาเรื่องที่ผมสงสัยเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะต้องขอบคุณ เพื่อนคนที่มาถามคำถามนี้ผมนะทำให้ผมกลับนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วคำถามเนี้ยเราก็สงสัยเหมือนกันตอนที่เราเริ่มศึกษาเรื่องพวกนี้ใหม่ๆเนาะแล้วก็ใครมีคำถามในลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ต้องคิดว่าตัวเองทำไมโง่จังหรืออะไรทุกคนผมคิดว่าผ่านเรื่องพวกนี้มาหมดนะผมเองผมก็ผ่านไอ้เรื่องพวกนี้มาไอ้คำถามพวกนี้เนี่ยแล้วเราก็เลยไปลองอศึกษาลองทดลองส่งดูเราถึงได้เริ่มเข้าใจนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถแอดไลน์มาถามผมได้นะครับที่ แอท bitcast นะครับ แอท bitcast นะถ้าเป็น ไลน์ เนาะหรือทักมาทาง Facebook หรือ พิมพ์ถามในวิดีโอก็ได้นะครับถ้าอันไหนที่ผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวผมจะเอามา record หรืออัดวิดีโอเพื่อที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าคำถามพวกนี้มันมีคนถามผมมาหลายครั้งเนี่ยผมก็จะได้อัดวิดีโอแล้วตอบทีเดียวเลยถ้าใครมาถามอีกผมก็ส่งอันนี้เข้าไปให้นะครับหลักการเนี่ยคล้ายๆกับที่ผมบอกเนาะว่ามันเหมือนตู้รับจดหมายเพราะฉะนั้นคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องมานั่งรอเนาะแล้วก็ มันมีอันนึงที่มีคนถามคล้ายๆกันนี่แหละก็คือว่าเวลาที่เราจะโอนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่ passphrase หรือใส่ PIN ตอนโอนหรือไม่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรา active ตัว hardwarewallet อันนี้อยู่เนาะเวลาที่เราจะโอนออกเนี่ย เราเนี่ยแค่กด confirm ก็โอนออกได้เลยนะแต่ตอนโอนเข้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะเรา gen ตัวที่เป็น receive wallet address ส่งให้ต้นทางที่เขาจะส่งให้เราอะแค่นั้นจบเลยเนาะเพราะนั้นไอตัวที่เป็น PIN หรือ passphrase อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้แค่ตอนที่เราจะ access หรือเข้าถึงตัวกระเป๋าของเราใช่ไหมพอเราเข้าถึงแล้วเราจะโอนเนี่ยมันก็แค่ให้เรากด confirm เท่านั้นก็ก็คือจบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะคนละท่อนกันคนละส่วนกันนะครับก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับหลักๆวันนี้มาอธิบายเรื่องของเราจำเป็นจะต้องเปิดคอมไหมเราจำเป็นจะต้องเปิดมือถือเราและเชื่อมต่อ ตัว hardwarewallet ไหมคำตอบก็คือไม่ต้องนะอันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้นะแล้วผมก็เปรียบเทียบว่าตัว เลขกระเป๋าเนี่ยมันเหมือนกับเลขที่บ้านที่มันมีกล่องจดหมาย อยู่หน้าบ้านนะเราแปะเลขที่บ้านอยู่ถ้าใครจะส่งของให้เราเขาสามารถหย่อนลงไปในตู้นั้นได้เลยนะครับแล้วตู้นั้นเนี่ยมันวิเศษขนาดที่ว่าถ้าใครมันไม่มีทางทำลายเพื่อที่จะเอาของในนั้นได้คนที่จะเข้าถึงได้จะต้องมีกุญแจเท่านั้นนะครับซึ่งการเก็บกุญแจเข้าไปในตัว hardwarewallet พวกนี้แหละมันจึงเป็นกระบวนการที่ปลอดภัยที่สุดนะครับที่ จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากพวกแฮกเกอร์หรือพวกที่จะมาโจมตีเราเนาะก็วันนี้ในวิดีโอตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรยังไง ก็ทักทายหรือถามกันมาได้นะครับ แล้วถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือ tips trick เกี่ยวข้องกับเรื่องของ hardwarewallet หรือการปกป้อง Bitcoin แล้วก็ Digital Asset ของคุณให้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์นะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ